แม้ตอนนั้นพลังชาแมนของพวกพระเอกจะอยู่ราวๆหลักร้อย แต่เขาสามารถต่อกรกับเต๋าเอ็นที่มีพลังชาแมนเป็นหมื่นได้เลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูคือเต๋าเอ็นจากเรื่องชาแมนคิงนะครับซึ่งการปะทะกับเต๋าเอ็นนะครับผู้เป็นพ่อของเต๋าเรนนะครับแหมคลิปนี้แม่งกลัวเรียกชื่อสลับกันชิบเป๋งนะซึ่งเต๋าเรนนะครับเขาได้มีการผ่านรอบคัดเลือกก่อนนะครับที่ว่าพอสู้กับอาซากุระโยเสร็จปุ๊บก็ได้มาเป็นเพื่อนกันเนาะแล้วทีนี้เขาก็จะมีเรื่องราวในใจของเขานั่นแหละว่าเขามีความแค้นบางอย่างที่มันฝังอยู่ตั้งแต่ตัวเขาเกิดมาและความแค้นที่กัดกินหัวใจเขาเนี่ยเขาต้องการไปชำระกับคนที่ปลูกฝังความแค้นนี้ให้กับเขานั่นก็คือพ่อของเขาอย่างเต่าเอ็นนั่นเองเนาะก็จะมีเรื่องราวการเดินทางไปแล้วเต่าเรนก็เอาไม่อยู่พอเอาไม่อยู่ปุ๊บก็ต้องมีพวกโยที่เข้ามาช่วยเหลือเรนกันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นคำพูดที่ซึ้งๆของโยมากเลยว่าพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรนกำลังลำบากพวกเราก็ต้องไปช่วยนะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเรียบเรียงให้นะครับเป็นเนื้อเรื่องระหว่างช่วงตอนที่10ถึงตอนที่12นะครับอันนี้ก็คือเป็นเนื้อเรื่องในชาแมนคิงภาค 2021 เนาะที่มีการ reboot ให้เนื้อเรื่องมันตรงกับมังงะนะครับซึ่งใครยังไม่เคยดูหรือใครอยากกลับไปดูอีกรอบนึงอย่างนี้นะครับก็ไปดูได้ใน Netflix นั่นเองนะโดยหัวข้อต่างๆของเต่าเอ็นที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็ใส่ไว้ใน Time Stamp แล้วนะครับว่าจะคุยเรื่องอะไรบ้างถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันทีละหัวข้อเลยครับก่อนอื่นขอพามารู้จักกับเต๋าเอ็นกันนิดนึงนะครับเต๋าเอ็นนะครับถ้าเอาตัวเขาจริงๆเนี่ยคือคนนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยตัวของเขาเองจะมีการ Oversoul ที่มีการบังตาไว้ขนาดที่ว่าลูกชายลูกสาวที่อยู่ด้วยกันมาเป็น10ปีอย่างเงี้ยนะครับยังไม่รู้เลยว่าร่างจริงของพ่อเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาใช้ Oversoul ที่เป็นร่างใหญ่ของเขาซึ่งเต๋าเอ็นที่อยู่ในสภาพปกติที่ Oversoul ร่างใหญ่ของเขานะครับรูปแบบ Oversoul ก็จะมีชื่อว่าไดโดโอครับผมหรือก็คือเป็นราชาเต๋าผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะซึ่งรูปร่างของ Oversoul นะครับมันก็จะเป็นชายร่างใหญ่มีพุงพุ้ยๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีตราของหยินหยางที่ติดอยู่ที่ตัวของเขาด้วยโดยที่ว่าไอตราหยินหยางนี้มันก็เป็นตราของตระกูลเต๋านะครับที่มีการสืบทอดมายังตระกูลนี้ด้วยเต๋าเอ็นนะครับผมก็จะเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักคิดของตระกูลเต๋าที่ว่าบรรพบุรุษของเขาต้องประสบกับเหตุการณ์อะไรต่างๆนานามาเนาะแล้วก็การสืบทอดเจตนารมณ์ของตระกูลเนี่ยเขาก็มีการสืบทอดมาโดยที่ว่าเขาก็ต้องส่งต่อให้กับลูกชายของเขาอย่างเต๋าเรนนั่นเองครับอายุของเต๋าเอ็นนะครับอยู่ที่43 ปีตามเนื้อเรื่องโดยเขาก็มีลูกคนแรกตอนอายุ 25 นะครับก็คือเต๋าจุนนั่นเองครับและให้หลังอีกราวๆ3ปีก็มีลูกชายชื่อเต๋าเรนนั่นเองเนาะซึ่งเขาก็จะมีภรรยาชื่อเต๋ารันนะครับก็คือเอ็นกับรันรวมกันเป็นเรนอันนี้ชอบมากนะครับซึ่งเต๋ารันเนี่ยจะมีอายุมากกว่าเต๋าเอ็นถึง4ปีเลยนะครับแต่ว่าก็ยังสวยงามสะพรั่งเลยทีเดียวเชียวเนาะซึ่งการที่เขายึดมั่นในหลักการของเต๋านี่นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีในฐานะที่ว่าคนของตระกูลเต๋ามีการสืบทอดกันมาแต่เท่าที่ดูแล้วนะครับอย่างท่านพ่อของเขาเองเนี่ยหรือก็คือปู่ของเรนนะครับก็จะมีหลักที่ไม่ค่อยยึดติดกับตรงนี้เท่าไหร่แล้วด้วยอายุที่เยอะขึ้นแล้วด้วยแต่ว่าก็เฝ้าดูลูกชายแหละว่าลูกชายจะส่งต่อให้กับหลานชายยังไงนะครับแล้วพอท้ายที่สุดเนี่ยเต๋าเอ็นที่มีบทสรุปกับลูกชายของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณปู่หรือชายที่ชื่อเต๋าจินคนนี้ก็จะมีการมาพูดสรุปให้นะครับรวมทั้งคุณภรรยาด้วยว่า สิ่งที่เต๋าเอ็นแบกรับมาทั้งหมดเนี่ยควรจะวางได้แล้วนะซึ่งวิญญาณคู่ชีพของเต๋าเอ็นนะครับจะเป็นวิญญาณคู่ชีพที่เรียกรวมๆกันได้ว่าเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษตระกูลเต๋าครับซึ่งวิญญาณบรรพบุรุษตระกูลเต๋านี้นะครับผมองค์รวมของพลังวิญญาณก็จะอยู่ที่ 3,800 ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนเต๋าเอ็นมีการเปิดเผยตัวปุ๊บมันก็จะมีวิญญาณนี้ล่องลอยอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับเป็นเจตนารมณ์ที่เขามีการแบกรับมาตลอดชีวิตของเขาด้วยแหละว่าตระกูลเต๋าตั้งแต่ยุคโบราณมาแล้วมีหลักคิดในการที่จะให้ตระกูลเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ตระกูลเต๋าของเราจะไม่เชื่อใจใครและไม่สนว่ามนุษย์ภายนอกของตระกูลเต๋าจะเป็นเช่นไรตระกูลเต๋าของเราจะเชื่อใจเพียงกันและกันเท่านั้นนั่นก็จะเป็นหลักคิดที่ตระกูลเต๋ามีการสืบทอดมานะครับกล่าวคือว่าตระกูลของเขาก็จะไม่ผูกมิตรกับตระกูลภายนอกอะไรพวกนี้เลยเนาะก็เรียกว่าในแผ่นดินจีนถือว่าเป็นตระกูลที่ก็มีการสืบทอดเจตนารมณ์กันแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับมันก็เลยจะกึ่งๆเป็นผลที่เขาจะมาส่งต่อให้กับลูกชายว่านอกจากตระกูลของเราแล้วเราเชื่อใจใครไม่ได้เด็ดขาดเลยนะซึ่งสิ่งที่ให้ไปกับเต๋าเรนตรงนี้นะครับมันก็กลายเป็นเหมือนความเกลียดชังที่อยู่ในใจของเต๋าเรนความเกลียดชังที่มองไม่เห็นคุณค่าชีวิตของมนุษย์ซึ่งมันก็ทำให้เต๋าเรนมีความโหดตั้งแต่ช่วงแรกนั่นแหละครับแล้วก็ค่อยๆมาเปลี่ยนอีกทีนึงตอนได้เจอกับโยนั่นเองเนาะซึ่งต้องบอกว่าวิญญาณบรรพบุรุษที่เต๋าเอ็นใช้เป็นวิญญาณคู่ชีพเนี่ยนะครับมันก็จะมีอิทธิพลต่อความคิดที่เขายึดมั่นตรงนี้และถ้าเกิดว่าลูกชายจะขัดขืนแล้วก็ต่อให้เป็นลูกชายลูกสาวเขาก็จะต้องลงโทษอย่างเคร่งครัดนะครับและเลขสุดท้ายที่จะบอกครับผมคือเลขพลังชาแมนนะเลขพลังชาแมนของเต๋าเอ็นอยู่ที่ 20,000 นะครับซึ่ง 20,000 นี่ถือว่าเยอะมากนะโดยถ้านับจากสเกลพลังที่โยสู้กับเรนในรอบก่อนเข้ารอบจริงเนาะคือตอนนั้นน่ะโยกับเรนพลังชาแมนอยู่ที่ประมาณ 200ถึง300 เท่านั้นนะเลขของโยอยู่ที่ประมาณ 270 นะครับส่วนของเรนเนี่ยก็ราวๆ 350 ได้คือตัวเลขนี้นะครับแล้วก็นับพวกพ้องที่ไปร่วมต่อสู้กับเต๋าเอ็นอย่างโฮโรโฮโรแล้วก็ริวเนี่ยพลังของพวกเขาก็อยู่ที่หลักร้อยกันอย่างไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วนะครับรวมๆกันเนี่ยยังได้พันนิดๆเองแล้วก็อุตส่าห์ไปต่อกรกับคู่ต่อสู้ที่มีพลัง 20,000 ได้แบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าปาฏิหาริย์จริงๆนะที่สุดท้ายใช้คำว่าเอาชนะมาจนได้ครับผมซึ่งเรื่องราวการเอาชนะตัวนี้นะครับมันก็จะไปหักล้างกับเรื่องของแนวคิดของเต๋าเอ็นด้วยที่ว่าถ้าเกิดว่าการต่อสู้มันเกิดการสั่นคลอนของวิญญาณขึ้นมาปุ๊บพลังชาแมนก็จะมีการ drop ลงถ้าเกิดว่าพูดในมุมของตระกูลเต๋าหรือพูดในมุมของเต๋าเอ็นเนาะนั่นก็คือถ้าเกิดว่ามีความลังเลใดๆเกิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะทำให้พลังชาแมนนั้นตกลงนะครับแล้วทีนี้เนี่ยตัวนี้ก็จะพออธิบายได้ว่าพลังของเต๋าเอ็นมันแบบว่าเจอกับความลังเลเขาให้มันก็เลยจะ drop ลงปื๊ดเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นจุดที่พวกเรนสามารถที่จะพลิกเกมกันมาได้นั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในบทบาทของการมาเจอกับเต๋าเอ็นกันแล้วกันเนาะก่อนอื่นนะครับผมขอทวนเนื้อเรื่องให้นิดนึงก่อนจะไปเจอเต๋าเอ็นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของที่ว่าเรนเขาก็ได้มาเป็นพวกพ้องกับโยแล้วนะครับทั้งโยทั้งโฮโรโฮโรทั้งเรนอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการเตรียมการและว่าพวกเขาจะเข้าสู่รอบจริงกันอะไรยังไงแต่ทีนี้หลังจากที่เอาชนะเรนมาตอนนั้นก็คือดูแล้วโฮโรโฮโรกับเรนก็เหมือนกับว่าได้รู้จักกันแล้วได้เป็นเพื่อนกันแล้วเนาะมันก็จะมีเรื่องราวที่เรนบอกว่าเขาจะขอกลับไปชำระอะไรบางอย่างที่บ้านเขาหน่อยนะเพราะว่าในใจของฉันที่มันมีความแค้นมาตลอดแล้วก็ตอนนี้ความคิดของฉันมันเปลี่ยนไปแล้วถ้าเกิดว่าฉันยังไม่ได้สะสางตัวนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่คาใจของฉันไปก็เลยเป็นประเด็นที่เรนเขาตัดสินใจที่จะกลับไปที่เมืองจีนนะครับแล้วทีนี้ก็อำลากับโย แล้วโยก็จะมี story ช่วงคั่นกลางนิดนึงครับผมก็คือจะได้มาเจอกับริวด้วย ซึ่งเอ้าริวกลายเป็นชาแมนไปแล้วและริวก็ผ่านเข้ารอบจริงแล้วด้วยเหรอเนี่ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับก็คือเป็นช่วงที่ว่าโยเองเนี่ยก็ไปเจอกับเซนเรียวนะครับซึ่งเป็นลูกน้องของฮาโอเนาะมีการปะทะกันเล็กน้อยแล้วก็ริวแสดงตัวแล้วว่านายท่านผมมารับใช้แล้วขอรับก็คือว่ากลายมาเป็นพวกพ้องกันอย่างเป็นทางการครับแล้วระหว่างที่ริวกำลังแบบว่าเฮ้ยมาเจอกับโยแล้วก็มาได้แสดงตัวว่าเฮ้ยเขาก็ภูมิใจแล้วนะที่จะได้อยู่ใกล้กับนายท่านโยในฐานะชาแมนคนหนึ่งซึ่งก็ผลงานของริวถือว่าโอเคด้วยนะครับที่ว่าถ้าเทียบผลงานกับโยแล้วคือริวชนะ3นะครับแล้วก็โยเนี่ยชนะ1แพ้1เสมอ1ซึ่งริวแล้วก็โฮโรโฮโรพร้อมแล้วครับอยู่ที่บ้านของโยตอนนี้เพื่อที่จะต้อนรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่จะต้องไปช่วยเรนเนาะเรนนะครับผมเขาก็มีการเดินทางกลับไปประเทศจีนแล้วก็ได้มาเจอกับพ่อของเขาตอนแรกก็คือมีการปะทะกับกองทัพเจียงซือหรือก็คือพวกผีดิบทั้งหลายใช่ไหมตอนแรกก็คือเอาชนะพวกผีดิบได้สบายแต่ว่าพอเจอเต๋าเอ็นปุ๊บแม่เจ้าเต๋าเรนแม่งเก่งมากนะครับคือเรนเนี่ยเขาก็พยายามต่อสู้แล้วแต่ก็สู้ไม่ไหวพอสู้ไม่ไหวปุ๊บนะครับยิ่งได้รู้ว่าพี่สาวเนี่ยถูกจับตัวเอาไว้แล้วตัวเขาเองก็พอพ่ายแพ้ปุ๊บถูกจับตัวไปอีกคนนึงครับผมแล้วตอนนั้นน่ะบาซอนก็คือรอดมาเพื่อที่จะแจ้งข่าวให้กับพวกโยที่ก็แบบว่าใช้ชีวิตกันชิวๆแล้วไงรอเข้ารอบจริงอยู่แต่กลับมีเรื่องที่ต้องไปช่วยเพื่อนอย่างเรนตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาดพวกเราก็เดินทางสู่ประเทศจีนกันนะแล้วทีนี้บาซอนก็ซาบซึ้งเลยนะครับว่าโอ้โหท่านโยข้าน้อยซาบซึ้งจริงๆที่ท่านจะไปช่วยคุณหนูเรนนะแล้วพอมีการเดินทางไปปุ๊บคราวนี้ก็จะได้มาเจอกับบ้านของตระกูลเต๋าครับซึ่งบ้านของตระกูลเต๋าก็ไม่ใช่เล่นๆมองไปแล้วมันก็มีความเป็นปราสาทนะครับผมแล้วก็มีการแบ่งที่ต่างๆเป็น6ชั้นซะด้วยซึ่งไอ้6ชั้นนะครับผมก็จะมีชั้นบนสุดที่เต๋าเอ็นเขาอยู่ใช่ไหมแล้วก็จะมีห้องที่มีการกักเก็บพวกแบบเจียงซือทั้งหลายพวกผีดิบต่างๆเป็นกองทัพที่จะมารอรับแล้วก็จะมีเรนที่เขาถูกกักขังเอาไว้อยู่ห้องใต้ดินนั่นเองครับพวกโยก็บุกตะลุยกันเลยนะครับผมไปเจอกับแก๊งแก๊งหนึ่งครับผมมันไม่ใช่ผีดิบธรรมดาด้วยนะมันเป็นผีดิบเบญจดาราครับผมซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกของเต๋าเอ็นที่เต๋าเอ็นเขาก็มีการเตรียมเอาไว้ซึ่งไอ้พวกเบญจดารานี้นะครับมี5ตัวสมชื่อเลยเนาะก็คือเรียงหมายเลขกันมาเลยนะครับเบญจดาราหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5ซึ่งความพิเศษของเบญจดาราที่เต๋าเอ็นเขามีการดัดแปลงพวกเจียนซือทั้งหลายนี้นะครับผมมันก็จะว่าด้วยเรื่องของการมีร่างกายที่พิเศษครับเดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งเบอร์1ก่อนเลยครับชามอนครับผมชามอนเนี่ยคืออาจารย์ของไปหลงเนาะก็มีการใช้ต้นแบบเป็นชามอนในการที่จะดัดแปลงร่างกายให้มีความหนุ่มแน่นซึ่งดั้งเดิมแล้วเนี่ยชามอนเขาจะขึ้นชื่อเรื่องของศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งใช่ไหมแล้วทีนี้พอมีการดัดแปลงร่างกายให้เป็นเบญจดารามันก็จะเก่งขึ้นไปอีก step อันนี้ก็คือเป็นเบญจดาราเบอร์1นะครับเบญจดาราเบอร์2เป็นตัวที่ใช้แขนงูครับผมพอเป็นแขนงูปุ๊บมันก็จะมีความสามารถในการยืดโจมตีระยะไกลอะไรแบบนี้ได้และเบญจดาราเบอร์3ก็จะเป็นเบญจดาราร่างท้วมตัวนี้นะครับที่มีการดัดแปลงครึ่งล่างให้เป็นช้างครับผมซึ่งความสามารถหลักๆของมันก็คือกระโดดกระทืบอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองครับและเบอร์4ก็จะเป็นเจียงซือที่มีการดัดแปลงส่วนขาให้เป็นเสือชีต้านะครับก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงมากนอกจากนั้นแล้วก็เน้นใช้ดาบในการต่อสู้ส่วนเบญจดาราหมายเลข5ก็คือเป็นตัวที่มีการติดตั้งอาวุธปืนต่างๆที่จะสามารถใช้ยิงโจมตีได้ก็ถือว่าเป็นเจียงซือ5ตัวที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่ดีงามนะครับ คือวิธีการต่อสู้ของพวกเบญจดาราเนาะไอ้พวกเบอร์2ถึงเบอร์5เนี่ยจะเป็นตัวหลักในการที่จะต่อสู้ไปก่อนแล้วทีนี้เนี่ยตามที่เต๋าเรนเขาบอกเนาะคือไอ้4ตัวเนี้ยเหมือนจะใช้เป็นตัวล่อให้ประมาทว่าเบญจดาราก็แค่นี้เหรองั้นเหรอเนี่ยแต่กลายเป็นว่าไอ้เบอร์1อย่างชามอนนะครับมันมีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงมากคือพออีกฝ่ายหนึ่งโดนหลอกล่อด้วย4ตัวที่มันแบบว่าอาจจะพ่ายแพ้อาจจะอ่อนแอไหมและที่เหลือชามอนก็คือจะกวาดเรียบได้นะครับซึ่งวิธีการต่อสู้เนี้ยก็เอามาใช้กับโฮโรโฮโรแล้วก็ริวได้เป็นอย่างดีนะครับคือตอนเปิดศึกกับเบญจดาราตอนแรกคือริวเนี่ยโดนไอชีต้าเล่นไปก่อนจังหวะหนึ่งครับผมแต่ว่ารอดมาได้แล้วโฮโรโฮโรเองนะครับที่ไหนๆกูก็เป็นเพื่อนกับไอริวแล้วเนี่ยแล้วเห็นไอริวมันโดนเล่นงานอย่างนี้กูก็โมโหเหมือนกันนะก็จะมีการเริ่มเปิดศึกจริงๆจังๆนะครับโดยที่บอกว่าฉันกับริวสามารถที่จะต่อสู้รับมือกับไอพวกนี้ได้โยนายรีบไปหาเรนซะโยก็เลยรีบไปช่วยเรนออกมานะครับแล้วก็พอช่วยได้เสร็จปุ๊บกลับมาสมทบก็พบว่าไอ้4ตัวเนี่ยโดนจัดการไปหมดแล้วเหลือแค่ชามอนเท่านั้นเองครับแล้วพอชามอนเขาแสดงศักยภาพในการต่อสู้ที่สมราคาอยู่แล้วเนาะศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงของเขาสามารถเล่นงานพวกโยได้เป็นอย่างดีแล้วทีนี้นะครับคนที่มาจัดการกับชามอนให้ก็จะเป็นลีไปหลงนั่นเองครับซึ่งเรนกับจุนที่เขาถูกขังมาอย่างยาวนานเนาะก็ได้สำนึกแล้วว่าถ้าเกิดว่าพ่อเขาจะเป็นคนแบบนี้พวกเขาก็ไม่เอาพ่อไว้และพวกเบญจดาราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของท่านพ่อด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอจัดการเรียบกันให้หมดตรงนี้เลยนะซึ่งไปหลงก็แสดงความเทพตรงนี้ให้เราเห็นนะครับผมกระทืบชามอนซะเละเลยนะครับแล้วทีนี้เบญจดาราถูกกำจัดไปก็ถึงคราวที่ต้องเดินทางไปเพื่อประจันหน้ากับเต๋าเอ็นนั่นเองครับและเมื่อเจอกับเต๋าเอ็นนะครับผมเต๋าเอ็นก็จะแอบมีมุมหงุดหงิดของเขานะครับแต่ว่าด้วยหลักคิดของเขาที่ก็ยึดมั่นในคุณธรรมของตระกูลเต๋าเขาจะต้องจัดการกับเจ้าพวกที่มันทำให้เรนเกิดความลังเลนี้ให้จงได้ซึ่งตัวเต๋าเอ็นนะครับดั้งเดิมแล้วเนี่ยเขาก็ Oversoul โดยที่ว่าพวกเรนก็ไม่ได้เอะใจถึงขั้นที่ว่า Oversoul มันจะทำได้อะไรขนาดนี้วะแต่สุดท้ายแล้วมันคือ Oversoul จริงๆนะครับก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าร่างกายของเต๋าเอ็นเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงมีความถึกแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าฟื้นฟูตัวเองได้กล่าวคือเป็นอมตะย่อมๆเลยนั่นเองครับซึ่งสเกลพลังชาแมน2มือแล้วก็ควบคุมวิญญาณบรรพบุรุษในการ Oversoul ที่คงทนขนาดนี้ได้อันนี้ก็ถือว่ารับมือกับพวกเรนที่มีพลังชาแมนระดับ100อันนี้ก็คงไม่แปลกอะไรนะแล้วทีนี้นะครับพลังที่มันดูห่างชั้นกันก็ทำให้พวกโยริวโฮโรโฮโรแล้วก็กระทั่งเรนเนี่ยโดนเล่นงานซะเละเทะนะครับอ๋อแล้วก็มีไปหลงนะครับที่จุนเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะมาต่อสู้กับคุณพ่อของเขาด้วยเนี่ยเขาก็โดนเล่นงานกันไปตามๆกันเนาะซึ่งระหว่างโดนเล่นงานนะครับเราก็จะได้เห็นว่าพวกโยก็แสดงความถึกของเขาเนาะที่เอาแค่ว่าจะช่วยเรนให้เต็มที่เท่านั้นเองครับคือเรนเนี่ยเขาต้องการโค่นพ่อแต่เขาไม่ได้ต้องการโค่นตัวพ่อเขาต้องการที่จะโค่นความเกลียดชังที่พ่อฝังไว้ในตัวเขาอันนี้ก็คือเป็นหลักคิดของตัวเรนจุดเริ่มต้นที่ต้องมีการมาต่อสู้กันแบบนี้นี่แหละครับแล้วทีนี้พอเรนเขาต่อสู้กับเพื่อนๆของเขาต่อสู้กันโดยไม่ยอมแพ้ต่อสู้กันโดยแสดงหลักคิดว่านอกจากหลักคิดของตระกูลเต๋ามันยังมีพลังที่สามารถรวมกันแบบนี้แล้วก็ใช้ต่อสู้กับนายได้ด้วยนะเต๋าเอ็นนะซึ่งเต๋าเอ็นก็โดนไล่ต้อนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นอย่างที่ผมบอกตอนต้นเนาะแม้ว่าพลังชาแมนมันจะสูงก็ตามแต่ว่าพอมีความลังเล มีความสั่นคลอนในจิตใจที่มันเกิดขึ้นปุ๊บก็ทำให้พลังชาแมนค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงจน Oversoul หลุดครับผมซึ่งพอ Oversoul หลุดปุ๊บนะครับก็ได้เห็นร่างจริงของเต๋าเอ็นก็ตกใจอยู่เหมือนกันเนาะว่าเขาอยู่ในร่าง Oversoul แบบนั้นได้เป็นเวลายาวนานกระทั่งว่าลูกๆของเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อของเขามีรูปลักษณ์หน้าตาเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะซึ่ง Oversoul ไดโดโอนะครับหรือก็คือราชาเต่าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยหลุดออกไปซึ่งเต่าเรนเขารู้ว่าพ่อของเขาเก่งจริงแต่ก็เป็นเพราะว่าพ่อเกิดความลังเลขึ้นมาใช่ไหมล่ะพ่อก็แก้ตัวน้ำขุ่นๆไม่ได้ลังเลอะไรแต่อย่างใดยังเชื่อมั่นในหลักการของตระกูลเต๋าแต่ที่ Oversoul มันหลุดเนี่ยเป็นเพราะว่าตกใจนิดหน่อยนะครับซึ่งตกใจนิดหน่อยนะครับ Oversoul หลุดอย่างเงี้ยนะริวก็สวนไปนะครับว่าเอ้าตกใจกับลังเลมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ Oversoul ถึงหลุดแบบนี้แต่ใดๆก็ตามแล้วจุดนี้คือเต๋าเอ็นยังไม่ได้พ่ายแพ้ขาดนะครับเขาก็ยังมี Oversoul อีกอันนึงที่จะใช้ต่อกรนั่นก็คือ Oversoul มังกรเต๋าผู้ยิ่งใหญ่ไดโดริวนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจังหวะสุดท้ายที่พ่อลูกปะทะกันนะครับผมเต๋าเรนก็จัดหนักเลยครับผมกับไดโดริวแล้วทีนี้เนี่ยไดโดริวก็ดูท่าจะสู้ไม่ได้แล้วทีนี้คุณพ่อก็ยังทู่ซีนะครับผมอยากจะต่อสู้แบบว่าพิสูจน์หลักคิดของตระกูลเต๋าว่าลูกจะออกนอกลู่นอกทางไม่ได้นะเรนและขณะที่กำลังจะต่อสู้กันต่อไปนั้นนะครับผมก็จะมีบุคคล2คนหลักๆนะครับนั่นก็คือเต๋าจินผู้เป็นพ่อของเต๋าเอ็นแล้วก็เต๋ารันผู้เป็นภรรยานั่นเองครับปรากฏตัวขึ้นมาในเมื่อคุณภรรยาก็เห็นแล้วว่าตอนนี้คุณไม่สามารถคงสภาพจิตใจในการต่อสู้กับลูกของเราได้แล้วจะฝืนต่อไปทำไมบวกกับพ่อของเอ็นอย่างเต๋าจินเนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อเจ้าสูญเสียจิตใจที่เชื่อมั่นไปนั่นก็เท่ากับว่าเจ้าแพ้ไปแล้วยังไงล่ะก็ปู่กับแม่มาแบบนี้นะครับการต่อสู้ก็จบลงถือเป็นชัยชนะของเต๋าเรนแล้วก็ผองเพื่อนไปนั่นเองครับหลังจากนั้นปุ๊บเต๋าเอ็นก็ดูแล้วแบบจะซึมๆนะไม่ค่อยอยากจะมาสู้หน้าใครสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าคุณปู่กับคุณแม่เนี่ยเขาก็ปลาบปลื้มนะว่าเฮ้ยเรนเนี่ยเขาไปเดินทางสู่โลกภายนอกแล้วก็มีเพื่อนมาแบบนี้ก็เลี้ยงฉลองต้อนรับกันสักหน่อยนึงก็แล้วกันนะก็ซึ่งตัวนี้นะครับคุณปู่กับคุณแม่ก็จะพอบอกได้แล้วว่าตระกูลเต๋าของเราอาจจะถึงคราวต้องเปลี่ยนแปลงไปได้แล้วก็ได้นะด้วยการที่มีทายาทคนใหม่ที่เขาพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ให้กับตระกูลเต๋าอย่างเต๋าเรนคนนี้นั่นเองครับซึ่งเต๋าเรนก็จะถือว่าเป็นเหมือนฟันเฟืองตัวใหญ่นะครับที่จะขับเคลื่อนตระกูลเต๋าไปหลังจากนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องราวการเติบโตของเต๋าเรนที่ดีมากหลังจากเต๋าเอ็นเขาพ่ายแพ้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพวกโยก็ได้รับการเลี้ยงฉลองเสร็จปุ๊บก็กลับประเทศและเดี๋ยวไว้เจอกันในรอบจริงนะเรนเรนก็อยู่กับครอบครัวของเขาอย่าง happy ไปแล้วจุดประสงค์ของเขาที่มาต่อสู้กับเต๋าเอ็นก็จบลงแล้วล่ะครับที่ว่าเขาสามารถกำจัดความเกลียดชังไปได้ทั้งหมดแล้วเพราะพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาสามารถเอาชนะท่านพ่อของเขาได้แบบนี้ซึ่งพ่อของเขานะครับก็อาจจะยังมีตะขิดตะขวงใจเล็กน้อยอาจจะยังไม่ได้ยอมรับหลักคิดที่ว่าเรนจะเปลี่ยนแปลงตระกูลของเราไปได้ขนาดนั้นยังไงในเมื่อไม่เดินทางของตระกูลเต๋าแล้วแบบนี้แต่จะลองเชื่อลูกก็ได้นะว่าลูกจะเดินทางในเส้นทางใหม่ของตระกูลเต๋าเราได้เพราะฉะนั้นแล้วขอมอบอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสมบัติที่มีการสืบทอดมาในตระกูลเต๋าเรานั่นก็คือดาบประจำตระกูลที่มีชื่อว่าโฮไรเคนนั่นเองครับหรือถ้าแปลเป็นไทยก็ดาบมณีสายฟ้าเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันได้แล้วว่าพ่อจะขอดูลูกหลังจากนี้ไปว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็หมดบทบาทการเป็นศัตรูของเต๋าเอ็นไปแบบนี้เนาะและหลังจากนี้ก็จะได้เห็นว่าเต๋าเอ็นมีการปรากฏตัวเพิ่มเติมมาบ้างแต่ว่าก็มาในลักษณะของการเชียร์ลูกที่เข้าแข่งขันชาแมนไฟก็เท่านั้นนะครับไม่ได้มีเรื่องราวการต่อสู้อะไรที่มันใหญ่โตไปมากกว่านี้แล้วนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของศัตรูที่มีชื่อว่าเต๋าเอ็นจากเรื่องชาแมนคิงปี 2021 นะครับผมโดยที่ว่าเรื่องราวการต่อสู้ของเต๋าเอ็นผมก็ยังมองว่าถ้าเทียบกับสมัยที่ผมดูชาแมนคิง 2001 เนาะเรื่องราวการต่อสู้โดยองค์รวมเรียบเรียงจะคล้ายกันเลยครับผมก็คือมีการแบบว่าเฮ้ยเรนกลับมาก่อนขอให้โยมาช่วยแล้วก็มีการปะทะเบญจดาราสู้ตัดสินกับเต๋าเอ็นแล้วก็ได้ดาบมณีสายฟ้ามา story มันก็จะเรียบเรียงคล้ายๆกันแบบนี้นะครับซึ่งก็หมายความว่าไออนิเมะ original สมัยนู้นนะครับผมก็มีการอ้างอิงมังงะอยู่พอสมควรด้วยประการฉะนี้ครับและท่านผู้ชมนะครับผมมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเต๋าเอ็นคนนี้ก็อย่าลืมมาแบ่งปันให้หมูเก่งฟังด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ